สวัสดีค่ะ ต้อมกินแซ่บมาแล้วค่ะทุกคน วันนี้ต้อมจะชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มากินทุเรียนนะคะ อันนี้เป็นทุเรียนไซส์จัมโบ้นะคะทุกคน ต้อมไลฟ์สดแกะไปเมื่อกี้นะคะทุกคน พูที่ต้อมเจาะนะคะทุกคน ก็เช็คดูก็คือนิ่มแล้ว ต้อมก็เลยปอกทุเรียน แต่ว่ายังไม่ค่อยสุกดี จะเป็นเนื้อกรอบนะคะ เนื้อที่หลายๆ คนใฝ่ฝันเนาะ ทุเรียนแก่จัดแต่ว่าเนื้อกรอบค่ะ นี่ทุกคน อันนี้ต้อมจะเอาทิ้งไว้อีกประมาณ 1 วันหรือ 2 วันนะคะ แล้วค่อยมาถ่ายคลิปกินอีกทีนึงเนาะ แต่ว่าพูนี้ต้อมจะกินเลยนะคะ นี่ทุกคน ตรงที่ต้อมเจาะตรงนี้จะนิ่มแล้วนะคะ นี่ เนื้อไก่ฉีกที่จริงใจค่ะ หอมนิดๆ หวานมัน หวานประมาณ 40% นะคะ เนาะ มันประมาณ 60% เนื้อนี้นะคะ ลูกนี้เกือบ 9 กิโลนะคะ เป็นทุเรียนไซส์โบ้เนาะ ทุเรียนไซส์โบ้นะคะ ต้องทำใจว่าเปลือกจะต้องหนา แต่ว่าที่ต้อมได้มาไม่ค่อยหนามากนะคะ ถูกใจมาก ต้อมซื้อที่แยกแม่วางนะคะทุกคน ทางเข้าแม่วางนะคะทุกคน สามแยกแม่วางตรงสันป่าตองเนาะ โลละ 99 บาท คุ้มมาก ทุเรียนเนื้อนี้ ส่วนมากคนชอบกินมากๆ นะคะ คนที่ไม่ค่อยชอบกลิ่นทุเรียน กินเนื้อนี้คือถือว่าโอเคมาก ถึงว่าทำไมมีคนชอบกินเนื้อนี้เยอะ พ่อค้าแม่ค้าไม่ค่อยอยากขายเนื้อนี้ แต่ส่วนตัวต้อมชอบกินที่สุกนะคะ สุกกว่านี้ อันนี้ต้อมปอกยังไม่สุกนะคะ ทุเรียนตกนะคะทุกคน ตลกมากอะ ตกได้อย่างไร มันๆ ลำไปแหมแบบเจ้า อร่อยไปอีกแบบ แม่ต้อมน่าจะชอบเนื้อนี้นะคะทุกคน ต้อมเห็นมีเพื่อนๆหลายๆท่านชอบเนื้อนี้กันมากๆเลยนะคะ หวานมัน วันนี้ต้อมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวรอทุเรียนสุกต้อมมากินอีกรอบนึงเนาะ นี่นะคะ พูนี้ยิ่งใหญ่ทุกคน พูนี้คือใหญ่มากๆ เดี๋ยวรอสุกมาชิมกันอีกรอบนึงนะคะ วันนี้นะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ